ในโลกแห่ง Duel Monster มีมอนสเตอร์แนวกอบลินอยู่มากมาย และนี่คือเรื่องราวของหน่วยกอบลินบุกทะลวง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับเรื่องราว lore story ใน artwork ของการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ผมจะเอามอนสเตอร์ที่มีชื่อว่าหน่วยกอบลินบุกทะลวงนั้น มาขยี้มาขยายเรื่องราวของพวกเขาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ากอบลินนะครับเป็นมอนสเตอร์ที่มีความหลากหลายในตัวของมันเองนะ กล่าวคือท่านผู้ชมอาจจะรู้จักว่ามีแบบคิงกอบลินอย่างนี้ใช่ไหมหรือกระทั่งแบบมีไอ้กอบลินที่เป็นเศรษฐีใหม่อ่ะบอกได้เลยว่ามีกอบลินอีกหลายแนวให้ทำเป็น lore story ได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเอามอนสเตอร์ตัวนี้ครับผมหน่วยกอบลินบุกทะลวง ซึ่งถ้าเอาเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อกอบลินที่ผมรู้จักเป็นตัวแรกๆก็จะเป็นไอ้ตัวนี้แหละครับมอนสเตอร์พลังโจมตี 2,300 ป้องกัน0เนาะเรียกได้ว่าเป็นมอนสเตอร์ที่มีความแข็งแกร่งอยู่พอประมาณเลยครับแต่ว่ามีจุดอ่อนใหญ่หลวงคือเวลามันโจมตีเสร็จมันต้องตั้งป้องกันเนาะอันเนี้ยเหมือนกับว่าสื่อให้เห็นถึงความแกร่งของมันในทางกลับกันมันก็มีความอ่อนแออยู่ในตัวครับและเรื่องราวของมันนะครับจะยิ่งขยี้จุดเนี้ยให้ท่านผู้ชมรู้สึกสงสารจนกระทั่งว่าถ้าเกิดว่าใครดูคลิปเบฮีมอสก่อนหน้านี้นะบอกได้เลยว่าถ้าไอ้พวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงไปเป็นลูกน้องของเบฮีมอสนี่จะเกิดความบันเทิงขึ้นในโลกแห่ง Duel Monster เป็นแน่แท้ครับซึ่งใดๆก็ตามแล้วนะครับการพูดถึงหน่วยกอบบินบุกทะลวงก็จะมีแบบพวกมอนสเตอร์ที่เป็นกอบบินเหมือนกันอยู่ในหน่วยของพวกมันแล้วก็ทำหน้าที่ที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ว่าจะมีการ์ดหลายใบที่สื่อไปยังเรื่องราวของการที่ให้ไอ้พวกกอบบินบุกทะลวงเนี้ยมีความเป็นตัวเอกตัวเด่นมากกว่าซึ่งพอเป็นอย่างเงี้ยผมจะเข้าใจว่ามันก็จะมีกอบบินเผ่าของพวกมันนี่แหละครับเผ่าที่เป็นหน่วยกอบบินบุกทะลวงแต่ว่าในพวกเผ่าเดียวกันรูปร่างเหมือนกันแต่ว่ามีหน้าที่ที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับไอ้พวกนั้นก็จะถูกเอามาใส่ไว้ในเรื่องราวของคลิปนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกกอบบินตัวอื่นอะไรเงี้ยที่มันเป็นเศรษฐีหน้าใหม่อะไรพวกนั้นหรือกระทั่งไอ้กอบบินที่เป็นเทรนเนอร์ที่เป็นโค้ชที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้อันนั้นก็คือจะเป็นแบบอีกเผ่าหนึ่งไปเลยเนาะแต่ว่ายังไงก็ตามแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังคลิปนี้กันไปครับว่าเรื่องราวของพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงที่อยู่ใน artwork ของแต่ละใบเท่าที่ผมรวบรวมมาได้จะมีเรื่องราวอะไรให้เราบันเทิงใจกันได้บ้างครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเข้าสู่เนื้อหาของหน่วยกอบบินบุกทะลวงกันเลยในโลกแห่ง Duel Monster มีกองทัพมอนสเตอร์อยู่หนึ่งกองทัพมีชื่อว่าหน่วยกอบบินบุกทะลวงมันเป็นกองทัพที่เต็มไปด้วยพละกำลังสามารถที่จะโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยความสามัคคีและมีพละกำลังที่สามารถจัดการศัตรูได้ไม่ยากเย็นเมื่อพวกมันรวมตัวกันหน่วยกอบบินบุกทะลวงนี้ได้ต่อสู้ไปที่ต่างๆนานาการบุกตะลุยไปในที่ต่างๆของมันนั้นเป็นชื่อเสียงกระฉ่อนลือไกลแต่รู้กันหรือไม่ว่าหน่วยกอบบินบุกทะลวงนั้นมีฐานทัพของพวกมันที่เป็นหน่วยงานที่พวกมันมีการบริหารจัดการดูแลและมีการแบ่งขั้นแบ่งหน้าที่แบ่งลำดับชั้นกันอย่างชัดเจนและตรงนี้จะพาไปรู้จักกับกอบบินหน่วยอื่นที่มีการอยู่ในฐานทัพที่อยู่เบื้องหลังของหน่วยกอบบินบุกทะลวงนี้อีกทีหนึ่งเริ่มจากหน่วย Elite Goblin ซึ่งเป็นกอบบินที่มีศักดิ์เป็นหัวหน้าทำหน้าที่สั่งการพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงกล่าวได้ว่า คำสั่งบุกตะลุยทั้งหลายที่มันได้รับนั้นให้ไปต่อสู้ยังสถานที่ต่างๆ เกิดจากพวก Elite เหล่านี้นี่เอง ซึ่งพวก Elite นั้นก็มีความสามารถในการต่อสู้ประมาณหนึ่งแต่พวกมันมีอำนาจอยู่ในมือ พวกมันจึงชอบที่จะออกคำสั่งมากกว่า Elite ที่เป็นหัวหน้านี้ไม่ได้ออกคำสั่งเพียงแค่หน่วยกอบลินบุกทะลวงเท่านั้น ยังมีหน่วยกอบลินหน่วยอื่นที่ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป ดังนี้ นี่คือหน่วยกอบลินสอดแนมที่มีหน้าที่ในการสอดแนมนำเรื่องราวมาบอกกับหน่วย Elite และหน่วย Elite ก็จะเอาเรื่องราวนี้ไปออกคำสั่งกับกอบลินหน่วยอื่นอีกทีนึง สังเกตได้ว่ามันจะเป็นกอบลินที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ในการที่จะสอดแนม เป็นแว่นตาที่ทำให้มันสามารถขยับเคลื่อนที่ในช่วงเวลากลางคืนได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การสอดแนมเป็นอย่างยิ่ง นอกจากหน่วยกอบลินสอดแนมแล้วยังมีหน่วยกอบลินลอบสังหาร ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่จัดการกับศัตรูอย่างลับๆ ไม่ให้ใครรู้ และทำหน้าที่อย่างเงียบๆ ต่างจากหน่วยกอบลินบุกทะลวงที่เน้นโจมตีอย่างเอิกกระเริกเพื่อประกาศศักดาให้เห็นว่ากอบลินเผ่านี้นั้นมันมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหน และหลังจากนั้นก็จะมีเป็นหน่วยกอบลินหลอกล่อ หน่วยกอบลินหลอกล่อจะทำหน้าที่ support หน่วยกอบลินลอบสังหารในกรณีที่เจ้า Elite กอบลินมันเห็นว่าพวกกอบลินนั้นจำเป็นต้องมีทีมเวิร์กกันในการที่จะหลอกล่อ แล้วก็ให้หน่วยสังหารลอบโจมตีเหยื่อที่พวกมันต้องการจะจัดการทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าหน่วย Elite ได้รับข่าวกรองจากหน่วยกอบลินสอดแนมมา แล้วก็วางแผนให้ว่าการลอบสังหารของพวกหน่วยกอบลินลอบสังหารนั้นจำเป็นต้องมีหน่วยกอบลินหลอกล่อนี้ให้ไปจัดการกับพวกมันหรือเปล่า โดยกองทัพกอบลินที่มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างลงตัวแบบนี้ แน่นอนว่าพวกมันจำเป็นต้องมีทรัพยากรมาหล่อเลี้ยงกองทัพ จึงได้มีหน่วยกอบลินขุดเจาะในการขุดหาพวกทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่สามารถนำไปขายเพื่อที่จะได้เป็นทุนทรัพย์ในการที่จะมาเป็นเสบียงหล่อเลี้ยงกองทัพได้เป็นอย่างดีนั่นแล้ว ถือเป็นอีกหนึ่งหน่วยของกอบลินที่ขาดไม่ได้เลย และที่เราเห็นอยู่นี้มันคือหัวหน้าหน่วยกอบลินสักเมื่อไหร่ มันเป็นแค่หนึ่งในกองทัพของหน่วยกอบลินบุกทะลวงที่มันดันไปทะลึ่งเอาชุดอะไรมาใส่ก็ไม่รู้ และแถมมันทำท่าแบบนี้อีก ท่านี้มันคุ้นๆหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ ใช่แล้วครับผม มันทำท่าเลียนแบบหัวหน้านักรบบุกตะลุยแบบนี้เลย ฉะนั้นแล้วไอ้ตัวนี้ไม่ใช่หัวหน้าหน่วยกอบลินแต่อย่างใด เป็นแค่ตัวก๊อปเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งของหน่วยกอบลินบุกทะลวง โดยบอกไว้เลยว่าถ้า Elite กอบลินมันมารู้ว่ามีกอบลินมาทำอะไรบ้าบอแบบนี้อาจจะตบกระบาลมันได้ทีหนึ่งเลยนะเนี่ย นอกจากนั้นแล้วยังมีกอบลินที่หน้าตาเป็นแบบนี้ด้วย กล่าวว่ามันเป็นหน่วยกอบลินบุกทะลวงที่ตะลุยไปทำภารกิจแล้วมันบังเอิญไปเจอกับตูนเวิลด์ มันสงสัยใคร่รู้ว่าตูนเวิลด์นั้นมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า มันจึงหลุดเข้าไปในตูนเวิลด์แล้วกว่าจะหนีออกมาได้นี่ก็ต้องบอกเลยว่าลำบากยากเข็น แต่สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาสู่กองทัพ แน่นอนว่าไอ้พวกตูนกอบบินเหล่านี้ถูกพวก Elite กอบบินเฉ่งหัวไปแล้วทีนึงว่าไปทำบ้าอะไรถึงมีรูปร่างเป็นแบบนี้ไปได้ แต่ใดๆก็ตามแล้วมันยังเป็นมอนสเตอร์ที่มีความสามารถในการต่อสู้อยู่ประมาณนึง Elite กอบบินจึงไว้ชีวิตมันให้ทำหน้าที่ในแบบตูนกอบบินไปนั่นเอง ซึ่งก็จะเห็นได้แล้วว่าพวกกอบบินเผ่านี้มันไม่ได้มีแค่หน่วยกอบบินบุกทะลวง แต่มีกอบบินอีกหลายหน่วยที่ทำงานประสานกันได้ดี ภายใต้การดูแลของ Elite กอบบินแต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกกอบบินเนี่ยมันจะอยู่กันโดยที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับพวกมอนสเตอร์ตัวอื่นเลยนะ ดังเช่นมอนสเตอร์ตัวนี้ครับ มอนสเตอร์ตัวนี้มีชื่อว่า Mental Counselor Lily นั่นเองครับ Mental Counselor Lily นะเป็นมอนสเตอร์ที่คอยมาดูแลกองทัพให้พวกกอบบินด้วย เนื่องจากว่า การออกไปปฏิบัติภารกิจของพวกกอบลินนั้นมันอาจจะมีความเสี่ยงมีความเครียดที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องมีน้องลิลลี่ที่คอยเป็นที่ปรึกษาสภาพจิตใจให้พวกกอบลินนั้นไม่เครียดจนเกินไปซึ่งก็ถือว่าได้ผลดีงามมากเพราะว่าเมื่อลิลลี่มาคอยปลอบสภาพจิตใจให้กับเจ้าพวกกอบลินพวกกอบลินก็มีแรงใจที่จะออกไปปะทะออกไปต่อสู้ตามภารกิจที่มันได้รับมอบหมายนั้นมาเป็นอย่างดีหลังจากผ่านเรื่องราวของพวกสมาชิกกอบลินแล้วก็องค์กรของพวกมันมาแล้วนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมไปพูดถึงเรื่องราวการไปผจญภัยการไปปฏิบัติภารกิจของเจ้าพวกหน่วยกอบลินบุกทะลวงเป็นหลักเลยนั่นเองครับการทำภารกิจของเจ้าพวกหน่วยกอบลินบุกทะลวงนั้นได้ไปเจอศัตรูต่างๆนานามากมายเช่นศัตรูที่มีชื่อว่าเจมินายเอลฟ์ตัวนี้เจมินายเอลฟ์ได้เจอกับพวกหน่วยกอบลินบุกทะลวงพวกหน่วยกอบลินบุกทะลวงก็รู้ว่ามันมีกันแค่2ตัวแล้วพวกเรามีเป็นกองทัพแบบนี้จะจัดการกับพวกมันได้อย่างสบายใจเลยสินะนี่เมื่อคิดแบบนั้นแล้วเจ้าพวกหน่วยกอบลินก็บุกตะลุยเข้าไปหวังจะจัดการกับเจมินายเอลฟ์ให้จงได้แต่หารู้ไหมว่าเจมินายเอลฟ์นั้นมีเขตอาคมวงเวทที่สามารถป้องกันการโจมตีเข้ามาได้ทำให้พวกหน่วยกอบลินนั้นโดนกระแสพลังของวงเวทเขตอาคมของเจมินายเอลฟ์พัดกระเด็นปลิวไปบาดเจ็บกันอย่างหนักหน่วงเลยจึงจะเห็นได้แล้วว่าแม้กอบลินจะมีความสามารถมีทักษะในการต่อสู้มากแค่ไหนถ้าเจอกับศัตรูที่มีความสามารถในการใช้พลังเวทแบบนี้หน่วยกอบลินก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำได้เช่นกันตัดมาที่ภาพหน่วยกอบลินอีกหน่วยหนึ่งหน่วยกอบลินอีกหน่วยหนึ่งกำลังเดินทางทำภารกิจของพวกมันอยู่ดีๆอยู่ๆก็เจอกับแผ่นดินไหวเข้าให้ตุ่มต่ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำและแผ่นดินไหวก็ทำให้หน่วยกอบลินนั้นหยุดชะงักกันไปและหลังจากนั้นพวกหน่วยกอบลินมันก็จะมีการพูดคุยสื่อสารกันภายในแผ่นดินไหวเมื่อกี้เอาซะเราเกือบตายเลยนะเนี่ยตอนนี้แผ่นดินไหวสงบไปแล้วพวกเราน่าจะปลอดภัยกันแล้วล่ะนะ สิ้นคำพูดที่หน่วยกอบลินมีการพูดคุยสื่อสารกันก็มีค้อนอันใหญ่พุ่งเข้ามาทุบร่างของพวกหน่วยกอบลินโอ้ปลอดภัยพร้อมสิค้อนที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยพุ่งเข้ามาทุบพวกเราเกือบไส้แตกเลยเนี่ยชิบหายแม้หน่วยกอบลินจะโดนค้อนยักษ์พุ่งเข้ามาทุบจนร่างเกือบแหลกและจากเหตุการณ์ล่าสุดทำให้พวกเขาไม่กล้าที่จะมองโลกในแง่ดีต่อไปและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อเกิดหลุมพราง2ชั้นที่เป็นแผ่นดินแยกจากการเกิดแผ่นดินไหวก่อนหน้านี้มันทำให้พวกกอบลินและมอนสเตอร์ที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้นถูกธรณีสูบเข้าไปไม่รู้ชะตากรรมเลยว่ากองทัพนี้จะกลายเป็นอย่างไรไปแล้วและตัดมาที่หน่วยกอบลินอีกหน่วยหนึ่งที่กำลังเดินทางไปแล้วก็เจอกับมอนสเตอร์ตัวหนึ่งมอนสเตอร์ตัวนั้นมีชื่อว่าเมดูซ่าเวิร์มเมดูซ่าเวิร์มนั้นได้เข้าปะทะกับหน่วยกอบลินพวกหน่วยกอบลินก็จัดการเลยว่ามอนสเตอร์ตัวเดียวแบบนี้จะทำอะไรกับพวกเราที่เป็นกองทัพได้และเมดูซ่าเวิร์มก็ได้ใช้พลังของตัวมันในการทำให้พวกหน่วยกอบลินบุกทะลวงทั้งแก๊งนั้นกลายเป็นหินกันไปจนหมด ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์การโดนเขตอาคมซัดเหตุการณ์โดนธรณีสูบเหตุการณ์โดนเมดูซ่าเวิร์มทำให้กลายเป็นหินมันช่างเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าน่าอนาถสำหรับหน่วยกอบลินมากเลยว่ามันเจอชะตากรรมอะไรแบบนี้กันมากมายวันเนี่ยตรงนี้ก็เลยจะขอพาพักเข้าชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งตรงนี้คือไกด์สาวแสนสวยแห่งปรโลกเขากำลังพาลูกทัวร์ของเขาไปชื่นชมสิ่งที่น่าสนใจในโลกปีศาจท่านผู้ชมเห็นไกด์สวยๆแบบนี้ความรู้สึกหดหู่ที่เห็นพวกกอบลินโดนเล่นงานเมื่อกี้พอจะโอเคขึ้นมาหรือยังครับพอจะโอเคแล้วนะครับนี่เห็นไหมไกด์แสนสวยเขากำลังแนะนำสถานที่ให้กับลูกทัวร์ของเขาภาพที่อยู่หลังไกด์สาวคนนี้ก็คือหอคอยกระดูกสูบวิญญาณนั่นเองขณะที่ลูกทัวร์ได้ฟังคำพูดของไกด์ไปนั้นก็ได้มองเข้าไปใกล้ๆก็เห็นว่ามีอะไรบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆกับหอกระดูกสูบวิญญาณนั้นด้วย โอ้ไม่นะไม่ มันคือพวกกอบบิน พวกกอบบินที่เผลอเข้าไปใกล้กับหอกระดูกสูบวิญญาณก็ถูกสูบวิญญาณไปแล้วก็กลายเป็นเครื่องสังเวยให้กับหอกระดูกเหล่านี้นี่เอง สรุปแล้วตรงนี้ก็มีเหตุการณ์ที่กอบบินต้องมาเผชิญชะตากรรมอะไรก็ไม่รู้ และตรงนั้นก็ยังไม่จบยังมีพวกกอบบินบุกทะลวงที่ผจญภัยไปยังสถานที่ต่างๆนานามากมาย และมีกอบบินกลุ่มหนึ่งที่ได้ไปเผชิญกับลำแสงไมโคร ลำแสงไมโครนี้เป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำให้ผู้ที่โดนแสงตัวหดเล็กลงได้กอบบินตัวหนึ่งได้โดนแสงเข้าไปจนตัวหดเล็กลง และกอบบินที่เหลือก็ตกใจว่าตัวเองนั้นจะโดนแสงนี้จนตัวเล็กลงไปด้วยหรือเปล่า จึงรีบไปโจมตีใส่ไออุปกรณ์ยิงลำแสงไมโครนั้นทำให้ลำแสงไมโครเกิดรวนขึ้นมา พอลำแสงไมโครเกิดรวนขึ้นมากอบบินตัวอื่นที่โดนแสงนั้นไปแทนที่จะตัวเล็กลงกลับกลายเป็นตัวอ้วนขึ้นแบบนี้ซะอย่างนั้นเลย ซึ่งกอบบินที่มีลักษณะตัวอ้วนขึ้นนั้นก็ตกใจกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายทำให้เขารีบวิ่งหนีออกจากสถานที่แห่งนั้น ส่วนพวกกอบบินที่โดนลำแสงย่อส่วนนั้นไป ร่างกายที่เล็กลงนั้นไม่รู้จะเดินทางไปที่ไหนดี แต่อยู่ๆก็ถูกจับไปอยู่ที่บ้านของเล่นแห่งหนึ่งพร้อมกับมีมอนสเตอร์ตัวอื่นที่คาดว่าน่าจะโดนลำแสงไมโครเหมือนกัน และก็นำมาใส่ไว้ในบ้านของเล่นนี้ชะตากรรมของพวกกอบบินที่ถูกย่อส่วนและก็ถูกจับมาไว้ในที่นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็มิอาจรู้ได้เลย ถัดมาที่หน่วยกอบบินอีกหน่วยหนึ่ง สังเกตว่ากอบบินหน่วยนี้จะปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะ ไม่ได้ปลอดภัยนี่หว่าฮะเห็นหรือเปล่าว่ามีอะไรที่มันเกาะติดอยู่กับไอ้พวกกอบบินเหล่านี้ สิ่งที่ติดอยู่กับพวกหน่วยกอบบินเราจะเรียกว่าเซลล์ A ซึ่งเซลล์ A นี้เกิดจากพวกมอนสเตอร์ที่อยู่ในซีรีส์ของพวกเอเลี่ยน พวกเอเลี่ยนเหล่านี้มันสามารถปล่อยเซลล์ A ไปเกาะติดกับพวกมอนสเตอร์ต่างๆ เพื่อที่จะสะกดจิตแล้วก็ควบคุมร่างของเจ้าพวกมอนสเตอร์เหล่านั้นได้ และแน่นอนว่าเจ้าพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงกลายเป็นเหยื่อให้กับเซลล์ A นี้โดนควบคุมร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่พวกมันกำลังถูกควบคุมร่างกายอยู่นั้นมีอยู่หนึ่งตัวที่สติยังเลือนลางและหวังจะช่วยเพื่อนพ้องของมันให้ได้ พวกมึงฟังกูให้ดีนะ กูจะสละชีวิตเพื่อที่จะให้พวกมึงนั้นนะหลุดจากการควบคุมของไอ้ห่านี่ ถ้ามึงหลุดได้เมื่อไหร่ พวกมึงสองคนต้องรอดนะ เข้าใจไหม และเซลล์ A ที่อยู่กับร่างกายของมันก็ได้รับรู้การขัดขืนของมันจึงได้มีการระเบิดตุ้มเข้าให้ และกอบบินที่โดนระเบิดจากเซลล์ A นี้ไปก็นอนแน่นิ่งไป และเพื่อนพ้องอีก 2 ตัวก็กระเด็นไปและหลุดจากเซลล์ A และหนีรอดไปได้ ตัดมาที่หน่วยกอบบินบุกทะลวงอีกแก๊งหนึ่งเขาได้เดินทางไปยังพื้นที่หนาวเหน็บและรู้ว่ามันมีหิมะตกหนักมีพวกธารน้ำแข็งต่างๆนานาที่จะทำให้การเดินทัพนั้นมันลำบากยากเข็น เขาจึงคิดว่าจะทำยังไงดีถึงจะสามารถฝึกฝนตัวเองให้สามารถเดินในภูเขาน้ำแข็งแบบนี้ได้นะ แล้วเขาก็ได้ไปเจอกับมอนสเตอร์ตัวหนึ่งมีชื่อว่ากากากิโก้เขาเห็นว่ากากากิโก้นั้นมีความสามารถในการเคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่วจึงไปขอร้องให้มาฝึกฝนกันหน่อยซิแล้วกากากิโก้ก็มาฝึกฝนให้กับพวกหน่วยกอบบินฝึกในการที่จะเคลื่อนที่บนน้ำแข็งได้อย่างดีงาม โดยการทำการเคลื่อนที่เหมือนกับใช้ไอซ์สเก็ตโดยพวกกอบบินที่ฝึกฝนกับกากากิโก้เหล่านี้ก็มีท่าทีที่ทุลักทุเลเป็นอย่างมากแต่ใดๆก็ตามแล้วเมื่อกากากิโก้ตั้งใจที่จะฝึกให้เจ้าพวกนี้ก็ต้องฝึกฝนจนกว่าจะเคลื่อนที่บนน้ำแข็งได้อย่างคล่องแคล่วนะต่อมาอีกกองทัพหนึ่งของเจ้าพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงพวกมันก็นอนพักผ่อนอยู่ในเต็นท์หนึ่งอย่างสบายใจเฉิบในขณะที่พวกมันกำลังนอนพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูแรงกายจากที่พวกมันไปต่อสู้กันมาทั้งวันแล้วอยู่ๆก็มีหน่วยนักรบบุกตะลุยคนหนึ่งที่เข้ามาโจมตีเจ้ากอบบินแบบไม่ทันตั้งตัว พวกกอบบินตกใจมากว่ามีศัตรูบุกแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้แต่เมื่อศัตรูบุกมาพวกมันก็ต้องทำการต่อสู้ให้อย่างเต็มที่แต่ว่าหัวหน้าหน่วยบุกตะลุยคนนั้นสามารถจัดการกับเจ้าพวกกอบบินได้อย่างราบคาบและหัวหน้าหน่วยบุกตะลุยคนนี้เขาก็ต้องการที่จะสังหารกอบบินมากเพียงใดแต่เขาก็ไม่ทำเช่นนั้นเขาไว้ชีวิตเจ้าพวกกอบบินแต่จับไปเป็นเชลยให้กับเมืองเมืองหนึ่งซึ่งเมืองเมืองนั้นมีทรราชคนหนึ่งที่ปกครองอยู่เขาก็เอาพวกกอบบินนั้นมาเป็นเชลยศึกแล้วก็ทำการเฆี่ยนตีทำการใช้งานเยี่ยงทาสก็น่าสงสารเจ้าพวกกอบบินที่มีชะตากรรมแบบนี้จริงๆเลยนะเท่าที่เล่ามาเนี่ยเชื่อว่ามีเรื่องราวการบุกตะลุยที่พวกมันสามารถทำภารกิจได้สำเร็จบ้างแหละครับแต่ว่าชะตากรรมที่พวกมันออกไปผจญภัยออกไปทำภารกิจมันก็ต้องเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ้างก็เข้าใจได้นะครับท่านผู้ชมเบื่อหรือยังกับการที่พวกมันเดินทางไปแล้วก็ต้องเจออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วผมจะพาท่านผู้ชมกลับเข้ามาที่เรื่องราวภายในฐานทัพภายในกองทัพของพวกมันบ้างดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงที่อยู่ภายในนี้ทำงานภายในฐานทัพทำงานภายในองค์กรเป็นหลักยังไม่ต้องออกไปทำภารกิจใดๆเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงเหตุการณ์ที่ Elite กอบบินมันมีการใช้งานพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงที่ยังไม่ได้ไปทำภารกิจที่พวกมันต้องทำก็คือการขนรถระเบิดแบบนี้การขนรถระเบิดนี้เป็นรถระเบิดที่ค่อนข้างอันตรายเพราะถ้าเกิดว่ามันมีแรงกระแทกก็จะทำให้เกิดระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มได้และแน่นอนว่าเจ้าพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงที่เข็นรถนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเกิดเป็นระเบิดต่างๆนานามากมายจนทำให้ Elite กอบบินต้องหัวร้อนดุด่าว่ากล่าวลูกน้องนี้ว่าทำบ้าอะไรของแกวะเนี่ยซึ่งเมื่อเกิดระเบิดขึ้นจากจุดนั้นก็ทำให้พื้นดินเกิดรูแหว่งต่างๆนานามากมายและกอบบินบุกทะลวงมันก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยและหลังจากนั้น Elite กอบบินก็รีบตามพวกหน่วยขุดเจาะของพวกกอบบินให้มาทำการถมดินตรงนี้สิพวกหน่วยขุดเจาะกอบบินที่กำลังทำภารกิจในสถานที่ขุดเจาะแห่งหนึ่งเขาก็ได้มาทำตามคำสั่งของ Elite กอบบินเอาพวกหินดินทรายไปกบรูที่เจ้าพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงทำระเบิดลั่นตรงนั้นและในขณะที่กำลังทำภารกิจอยู่ Elite กอบบินก็ถามพวกหน่วยขุดเจาะว่าเอ้ยพวกเอ็งถืออะไรมาด้วยวะน่ะหน่วยกอบบินขุดเจาะก็ได้ตอบไปด้วยท่าทีที่ร้อนรนว่าอ๋อหัวหน้าครับอันนี้ผมไปขุดเจาะมาเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้มีตัวเลขติดอยู่มันกำลังนับถอยหลังอยู่น่าสงสัยเหมือนกันนะครับว่าถ้ามันนับจนหมดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ Elite กอบบินเห็นสิ่งที่หน่วยขุดเจาะกอบบินถืออยู่นั้นก็บอกว่านั่นมันคือระเบิดเวลามึงเอามาหาเตี่ยมึงเหรอไอ้ควาย และทันใดนั้นก็เกิดระเบิดตู้มเข้าให้ Elite กอบบินตอนนี้โมโหมากว่าพวกมึงทำอะไรของมึงวะเนี่ยพวกมึงรีบถมดินแล้วก็ทำให้หน้าดินกลับมาเป็นสภาพเดิมเดี๋ยวนี้เลยเข้าใจไหมกูโมโหมากมึงรีบทำตามที่กูสั่งเลยนะไอ้เวรและหน่วยกอบบินขุดเจาะก็ต้องทำตามคำสั่งของ Elite รีบเอาดินมากบหน้าดินบริเวณนั้นให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุดโดยพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงที่ทำงานกันในฐานทัพแบบงงๆก็โดน Elite กอบบินเรียกตัวไปให้ดูอุปกรณ์ชิ้นใหม่ที่ทางฐานทัพเราได้มีการพัฒนานี่มันคืออุปกรณ์ดีดยิงที่สามารถเอาพวกตัวกอบบินเราเนี่ยมาเป็นกระสุนในการยิงได้เมื่อพวกหน่วยกอบบินเห็นแบบนี้จึงรีบบอกกับ Elite กอบบินว่าไม่นะหัวหน้าคิดจะเอาพวกเรามาเป็นเครื่องสังเวยในการยิงโจมตีใส่ศัตรูเหรอพวกเราก็มีหัวใจพวกเราก็มีชีวิตเหมือนกันนะแล้วถ้าพวกเราโดนยิงไปแล้วพวกเราตายขึ้นมามันจะเป็นยังไงอะ Elite กอบบินหาได้สนใจคำพูดของพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงพร้อมกับบอกว่า การที่พวกเราอยู่ในสงครามการที่พวกเราต้องต่อสู้การเสียสละแบบนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมันเป็นสิ่งที่พวกแกต้องทำอย่างเลี่ยงไม่ได้ไม่ใช่หรือไงกันนะสร้างความไม่พอใจให้กับพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงเป็นอย่างมากและถ้าสังเกตดีๆแล้วก็เริ่มมีพวกหน่วยกอบบินที่ถูกนำไปเป็นกระสุนในการที่จะใช้อุปกรณ์ดีดยิงนี้ยิงโจมตีใส่เป้าหมายที่ Elite กอบบินนั้นได้วางแผนไว้แล้วและหลังจากที่มีหน่วยกอบบินบุกทะลวงที่แสดงความไม่พอใจกับ Elite กอบบิน Elite กอบบินจึงได้จับมาใส่อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้จะมีชื่อว่าเครื่องเรียนรู้ผ่านระบบสมองแต่มันเป็นอุปกรณ์ใช้แล้วทิ้งและนอกจากนั้นแล้วยังไม่มีเครื่องยืนยันว่าไออุปกรณ์เรียนรู้นี้มันเอาไว้เรียนรู้กับเรื่องอะไรหนอรู้ได้แค่ว่ากอบบินที่ถูกจับใส่เครื่องนี้ถูกทรมานอย่างเจ็บปวดและพวกเขาก็ต้องทนกับการทรมานนี้อย่างช่วยไม่ได้ตรงนี้ทำให้พวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงทั้งหลายเริ่มมีการมาพูดคุยกันถึงความโหดร้ายที่ต้องเจอทั้งภายในกองทัพและตอนออกไปปฏิบัติภารกิจมันก็เสี่ยงชีวิตไม่ต่างกันนะหลังจากที่หน่วยกอบบินก็ได้เห็นเพื่อนพ้องของตัวเองนั้นต้องทนทุกข์ทรมานกับการอยู่ในกองทัพที่โหดร้ายแบบนี้มีหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าที่ไม่ดีเอาซะเลยใช้งานลูกน้องอย่างกระทาสไม่มีความเห็นใจให้กับลูกน้องเลยจึงได้มีการเสนอกันว่าพวกเราจะออกจากกองทัพนี้ดีไหมพวกเราจะออกจากกองทัพนี้ดีหรือเปล่าหลังจากที่ได้พูดคุยพิจารณาเรื่องราวต่างๆแล้วก็มีกอบบินตัวหนึ่งบอกมาว่ากูไม่ออกออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกและหน่วยกอบบินหลายตัวก็คิดแบบนั้นเช่นกันทำให้ต้องก้มหน้ารับชะตากรรมไปแบบนี้แต่พวกเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่โหดร้ายโหดเหี้ยมแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอพวกเราคงต้องหากิจกรรมผ่อนคลายบ้างละไม่งั้นทำงานอยู่ในฐานทัพนี้เครียดตายเลยนะและการละเล่นที่พวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงหาทำกันมานั้นคือสิ่งที่เรียกว่าระเบิดบาสเกตบอลซึ่งเป็นการละเล่นที่มีความคล้ายกับบาสเกตบอลของโลกมนุษย์แต่ว่านี่เป็นการเอาลูกระเบิดมาแล้วก็รีบชูตลงห่วงให้ได้ก่อนที่ระเบิดจะทำงานโดยการเล่นนี้มีความเสี่ยงมีความตื่นเต้นแต่ก็ทำให้พวกมันผ่อนคลายแล้วก็ลืมเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการที่ถูกใช้งานจากกองทัพและระหว่างที่พวกมันเล่นอยู่นั้นพวกมันก็ได้เห็นว่ามีแพะตัวหนึ่งหลุดลอยมาในสนามได้อย่างไรโดยที่พวกมันจับแพะนี้มาดูซิว่าแพะนี้มันคือตัวอะไรและแพะนี้มันก็ลอยหนีจากพวกหน่วยกอบบินพวกหน่วยกอบบินที่ได้สัมผัสแพะก็รู้สึกว่ามันเป็นแพะที่มีสัมผัสนุ่มดีงามมากๆเลยหรือว่าพวกเราจะตามเจ้าแพะนี้ไปว่ามันจะไปไหนดีและพวกกอบบินที่ได้ตามลอยไปก็ได้เจอกับสถานที่ที่มีน้องแพะลอยอยู่ต่างๆนานามากมายและพวกมันก็ได้เก็บมาเป็นคอลเลกชันเพื่อที่จะเอาไปประดับที่อยู่ซิเวลาที่ไปทำภารกิจกลับมาเวลาที่ทำงานเสร็จแล้วจะได้กลับมาเห็นอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาหน่อยซึ่งระหว่างที่มีการเก็บแพะต่างๆนานามากมายเราจะได้เห็นว่าพวกกอบบินมันก็มีลูกๆของมันด้วยที่ก็มาทำกิจกรรมจับแพะร่วมกับพ่อของมันและเมื่อวันเวลาผ่านไปพวกกอบบินก็ได้สะสมแพะมาถึงจุดหนึ่งแล้วพวกมันก็รู้สึกว่าโอ้พวกเรามีความสุขกันมากยิ่งขึ้นเลยนะเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้พวกเรามาหางานฉลองกันหน่อยดีไหมพวกกอบบินก็ได้มีการดื่มสังสรรค์ฉลองกันอย่างสนุกสนานมีพวกแพะที่พวกเขาจับมาเป็นสิ่งประดับในงานเลี้ยงฉลองของพวกเขาอย่างสนุกสนานและหลังจากนั้นสังเกตได้ว่าพวกหน่วยกอบบินบุกทะลวงที่ก่อนหน้านี้ต้องทนทุกข์ทรมานทำงานอย่างหนักหน่วงแล้วเขาก็เริ่มมีหน้าตาอิ่มเอิบแล้วก็กลับมามีพลังทำให้พวกเขาได้ฉลองกันแบบนี้เรื่อยๆทำให้สุขภาพจิตในการทำงานของพวกเขาดีขึ้นมาแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดีซึ่งการฉลองนี้ทำให้พวกเขามีความสุขได้แต่ยังไงก็ตามแล้วพวกเขาก็ยังต้องกลับไปเจอสิ่งที่พวกเขาได้เจอมาตลอดที่ผมเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนี่เองครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของพวกหน่วยกอบลินบุกทะลวงนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายเรื่องราวนะครับเรื่องราวของการที่พวกมันมีองค์กรกันยังไงเรื่องราวการออกไปข้างนอกทำภารกิจของพวกมันเนาะแล้วก็เรื่องราวการอยู่ในฐานทัพเรียกว่าโดยรวมเนี่ยไม่ค่อยมีเรื่องดีสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าพอเอาเรื่องราวมาประติดประต่อกันแล้วมันก็มีความบันเทิงในรูปแบบของมันนะครับชอบที่แบบช่วงท้ายพยายามหาเรื่องราวคลายเครียดนะครับไปจับแพะมาประดับที่อยู่ของพวกมันแล้วก็มีการเลี้ยงฉลองกันคลายความเครียดเนาะแม้ว่าถึงจุดหนึ่งก็ต้องกลับไปทำงานที่พวกมันต้องรู้สึกทรมานทนทุกข์ความเสี่ยงอะไรพวกนี้เปรียบไปแล้วก็คงเหมือนกับมนุษย์พวกเรานี่แหละเนาะพวกเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็พอวันเสาร์อาทิตย์เราก็หาเวลาไป relax ไปพักฟื้นอะไรพวกนี้มันก็คงได้ผลแต่สุดท้ายแล้วพอกลับมาวันจันทร์ปุ๊บเราก็ต้องกลับไปทำงานที่เรารักหรือไม่รักก็ไม่รู้นะครับก็เป็นวัฏจักรการทำงานของพวกกอบลินที่ผมรู้สึกว่าเข้าใจได้แล้วก็นึกถึงชีวิตประจำวันของตัวเองได้บ้างในบางมุมนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องในกองทัพเกี่ยวกับเรื่องสมาชิกเกี่ยวกับชะตากรรมที่เจ้าพวกกอบลินต้องเผชิญนะท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ